ศาลยุติธรรม เสาหลักแห่งความยุติธรรมของชาติ ผู้ค้ำจุนหลักนิติธรรมและความเป็นธรรม เพื่อความสงบสุขของสังคมและประเทศชาติ ในยุคดิจิทัลที่โลกเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็ว ศาลยุติธรรมเผชิญความท้าทายใหม่ ทั้งเทคโนโลยี เศรษฐกิจ และสังคมที่แปรเปลี่ยน ข้อมูลข่าวสารที่แพร่กระจายรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อความศรัทธาทั้งต่อภายในและภายนอกองค์กรศาลยุติธรรม การฟื้นฟูความเชื่อมั่นผ่านการพัฒนาคุณภาพงานในมิติหลากหลาย สร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งคุณธรรม และขยายบทบาทเพื่อสังคม เป็นเส้นทางสู่ความเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง นายอดิศักดิ์ ตันติวงศ์ ประธานศาลฎีกาคนที่ ห้าสิบเอ็ด ผู้มีประสบการณ์ในศาลยุติธรรมกว่า สี่สิบ ปี ผ่านเส้นทางในการดำรงตำแหน่งสำคัญในศาลยุติธรรมมามากมาย อาทิ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดฝาง อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค ห้า และภาค แปด ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ประธานแผนกคดีภาษีอากรในศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์ สู่ประธานศาลฎีกา จึงวางนโยบายประธานศาลฎีกา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่า คุณธรรมนำทาง สร้างศรัทธา พัฒนาคุณภาพ เพื่อขับเคลื่อนศาลยุติธรรม ให้ตอบสนองการเปลี่ยนผ่านและความต้องการของสังคม
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ผมดำรงตำแหน่ง ประธานศาลฎีกาคนที่ ห้าสิบเอ็ด ผมขอขอบคุณคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม และบุคลากรในศาลยุติธรรมทุกท่าน ในความเชื่อมั่น และสนับสนุนให้ผมทำหน้าที่เป็นผู้บริหารสูงสุดขององค์กรศาลยุติธรรม จากประสบการณ์ สี่สิบ ปีในศาลยุติธรรม กระผมเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น สังคมไทยและศาลยุติธรรมกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยมีมาก่อน เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงชีวิตเราในช่วงข้ามคืน โลกออนไลน์ทำให้ข้อมูลจริงปะปนกับข้อมูลเท็จ ส่งผลกระทบต่อความคิด ความเชื่อ และพฤติกรรมของผู้คน อย่างที่เราไม่คาดคิด อาชญากรรมมีรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อน การทำนิติกรรมทางแพ่งของผู้คนเปลี่ยนไป ความคิดของคนแต่ละวัยแตกต่างกันมากขึ้น ทั้งหมดนี้ส่งผลให้คดีความมีลักษณะที่ซับซ้อนขึ้น ปริมาณเพิ่มขึ้น และสร้างความกดดันให้กับบุคลากรของเราทุกท่าน แต่ในทุกความท้าทายมีโอกาสรอเราอยู่ ศาลยุติธรรมคือเสาหลักแห่งความยุติธรรม เป็นผู้สร้างสมดุลให้กับสังคม เพื่อตอบสนองความท้าทายเหล่านี้ กระผมจึงกำหนดนโยบายสามเสาหลักที่จะพัฒนาองค์กรศาลยุติธรรมให้ยั่งยืน คุณธรรมนำทาง สร้างศรัทธา พัฒนาคุณภาพ เสาหลักที่หนึ่ง คุณธรรมนำทาง คุณธรรมคือหัวใจของทุกสิ่ง คือเข็มทิศที่นำทางเราสู่ความยุติธรรมที่แท้จริง หากเราเริ่มต้นด้วยคุณธรรม สิ่งที่ตามมาจะเป็นผลลัพธ์ที่สร้างสรรค์ ทั้งต่อบุคคล องค์กรและสังคม กระผมกำหนดสี่แนวทางสำคัญ แนวทางที่หนึ่ง ส่งเสริมการดำรงตนตามจริยธรรม ในยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราทุกวินาที เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้บุคลากรทุกท่าน ส่งเสริมให้ทุกคนดำรงตนตามมาตรฐาน คุณธรรม และจริยธรรม เข้าใจตนเองและผู้อื่น เพื่อให้เท่าทันโลก และดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม แนวทางที่สอง เสริมสร้างคุณธรรมในการทำงานร่วมกัน ปัจจุบันโลกของเราต้องเผชิญปัญหาซับซ้อนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม การระดมความคิดร่วมกันผ่านการสื่อสารที่ดี จากข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนและตัดสินใจร่วมกัน จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่มีมาตรฐาน มีประสิทธิภาพ และเกิดผลจริง แนวทางที่สาม ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรศาลยุติธรรม ในโลกที่เชื่อมต่อกันอย่างไร้พรมแดน ผู้พิพากษา บุคลากร และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ต้องร่วมใจกันอำนวยความยุติธรรม ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบร่วมกันต่อสังคม เพื่อสร้างความเข้าใจ และเสริมสร้างความไว้วางใจที่แท้จริง แนวทางที่สี่ เสริมสร้างความเข้าใจต่อสาธารณชน ศาลยุติธรรมไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่พิจารณาคดี เรายังทำคุณประโยชน์ต่อสังคมมาโดยตลอด การสานต่อและส่งเสริม โครงการศาลยุติธรรมเพื่อประชาชน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีต่อสาธารณชน โดยการทำกิจกรรมด้านต่างๆ ทั้งการให้ความรู้แก่สังคม เสริมสร้างความเข้าใจทางกฎหมาย กระบวนการทางศาล คุณธรรมจริยธรรม จะช่วยทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น และเป็นการลดข้อพิพาทตั้งแต่ต้นทาง และสร้างสังคมที่เข้าใจกันมากขึ้น นี่คือเสาหลักแรก คุณธรรมนำทาง เพราะเมื่อเรามีคุณธรรมเป็นเข็มทิศ ทุกสิ่งที่เราทำจะนำไปสู่ความยุติธรรมที่แท้จริง เสาหลักที่สอง สร้างศรัทธา ในโลกที่ข้อมูลแพร่กระจายไร้พรมแดน ความเชื่อมั่นและศรัทธาคือสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมาก การสร้างศรัทธาไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่ต้องเป็นการกระทำที่เป็นจริง ทั้งต่อบุคลากรภายในองค์กร และต่อประชาชน กระผมกำหนด ห้า แนวทางสำคัญ แนวทางที่หนึ่ง การอำนวยความยุติธรรมและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ นี่คือหัวใจสำคัญของศาลยุติธรรมที่ต้องดูแลสิทธิเสรีภาพของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย กระบวนการตั้งแต่ก่อนฟ้อง ระหว่างพิจารณา และการมีคำพิพากษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบงานไกล่เกลี่ย รวมถึงภารกิจด้านอื่นของศาลยุติธรรม เพื่อความปลอดภัย ความมั่นคง และความสงบสุขของสังคม แนวทางที่สอง การให้บริการประชาชน ประชาชนคือศูนย์กลาง เราจึงต้องให้บริการด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ ด้วยความตั้งใจและจริงใจ ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น เพื่อยกระดับการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน แนวทางที่สาม การสื่อสารและประชาสัมพันธ์ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงทุกวินาที เราต้องทันต่อเหตุการณ์ ระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ คล่องตัว บนพื้นฐานของข้อมูลที่แม่นยำ จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับบุคลากรและสังคม และนำมาซึ่งศรัทธาและความเคารพซึ่งกันและกัน แนวทางที่สี่ การกลั่นกรองเรื่องร้องเรียน และหลักประกันการปฏิบัติหน้าที่ กระผมเข้าใจดีว่าในโลกปัจจุบันมีทั้งสองด้าน ด้านหนึ่ง เราต้องดำเนินการทางวินัยกับผู้ประพฤติมิชอบอย่างเด็ดขาด ซึ่งเราให้ความสำคัญและดำเนินมาโดยตลอด แต่อีกด้านหนึ่ง เราต้องคุ้มครองผู้ที่ทำงานสุจริต ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ แต่อาจถูกกลั่นแกล้งร้องเรียนโดยไม่สมควร กระผมจึงเห็นสมควรที่จะพัฒนาระบบกลั่นกรองเรื่องร้องเรียน ให้มีมาตรฐาน เป็นหลักประกันแห่งความเป็นธรรม และสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกท่าน แนวทางที่ห้า การประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระบวนการยุติธรรมเป็นขั้นตอนที่รวมความร่วมมือกันหลายภาคส่วน การสานต่อการเชื่อมโยงทุกภาคส่วน ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม การประสานความร่วมมืออย่างเป็นระบบ จะเสริมสร้างความเข้มแข็งในกระบวนการยุติธรรม เพื่ออำนวยความยุติธรรมที่สอดคล้องตามมาตรฐานสากล นี่คือเสาหลักที่สอง สร้างศรัทธา เพราะศรัทธาไม่ได้เกิดขึ้นได้เอง แต่เกิดจากการกระทำที่จริงใจ ผ่านการดูแลอย่างใส่ใจ และการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ เสาหลักที่สาม พัฒนาคุณภาพ โลกของเราไม่ได้หยุดนิ่ง ในทางกลับกัน มันหมุนเร็วขึ้นทุกวัน ศาลยุติธรรมก็เช่นกัน เราต้องพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นรากฐานให้การอำนวยความยุติธรรม มีประสิทธิภาพสูงสุดและยั่งยืน กับผมกำหนด หก แนวทางสำคัญ แนวทางที่หนึ่ง มาตรฐานคำพิพากษาและคำสั่ง คำพิพากษาคือหัวใจของศาลยุติธรรม คือผลงานที่แสดงถึงความยุติธรรมที่แท้จริง เราต้องรักษาและส่งเสริม มาตรฐานให้คำพิพากษา มีเหตุผลที่ชัดเจน ครบถ้วน ได้มาตรฐาน การสร้างระบบที่เอื้อให้ผู้พิพากษาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือสิ่งที่กระผมมุ่งมั่นสนับสนุนให้เกิดขึ้น แนวทางที่สอง การบริหารงานบุคคลอย่างเป็นระบบ กระผมรับทราบปัญหาอัตรากำลังผู้พิพากษาที่เรากำลังเผชิญ การเลื่อนตำแหน่ง การสอบเข้ารับราชการ การพิจารณาอัตรากำลัง รวมถึงการประเมินผล การปฏิบัติราชการ เราต้องพัฒนาระบบให้มีการเก็บข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การบริหารงานบุคคลเป็นระบบและเป็นธรรม แนวทางที่สาม คุณภาพชีวิตบุคลากรและครอบครัว กระผมเข้าใจดีว่าภารกิจของเรามีจำนวนมากและซับซ้อนขึ้น ปริมาณคดีเพิ่มขึ้น ความคาดหวังจากสังคมสูงขึ้น ทั้งหมดนี้สร้างความกดดันให้กับบุคลากรทุกท่าน การดูแลคุณภาพชีวิตของบุคลากรและครอบครัว สร้างสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงาน หรือที่เราเรียกว่า work life balance คือสิ่งที่กระผมให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อลดปัญหาสุขภาพกายและใจ และทำให้การอำนวยความยุติธรรมเป็นไปอย่างยั่งยืน แนวทางที่สี่ การพัฒนาบุคลากร ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเรียนรู้คือกุญแจสำคัญ เราต้องส่งเสริมให้บุคลากร เรียนรู้ทักษะใหม่หลากหลายมิติ ทั้งความรู้ ความคิดเชิงวิเคราะห์ การจัดการอารมณ์ การแก้ปัญหา และคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และพัฒนาภูมิคุ้มกัน ในการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน แนวทางที่ ห้า การพัฒนาระบบงาน เราต้องพัฒนาระบบงานให้คล่องตัว ลดขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนและไม่จำเป็น นำเทคโนโลยีสารสนเทศยุคใหม่ มาใช้อย่างสร้างสรรค์ ลดภาระงานของบุคลากร เพื่อให้บุคลากรทำงานได้อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนยิ่งขึ้น แนวทางสุดท้าย ความปลอดภัยและสภาพแวดล้อมที่ดี ศาลยุติธรรมไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ทำงาน แต่เป็นบ้านร่วมกันของเราทุกคน บ้านที่บุคลากรอุทิศตนทำงานด้วยความภาคภูมิใจ บ้านที่ประชาชนเดินทางมาแสวงหาความยุติธรรม กระผมมุ่งมั่นที่จะยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงาน สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเมื่อบุคลากรมีความสุขในการทำงาน เมื่อประชาชนรู้สึกปลอดภัย และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น บ้านหลังนี้จะกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งความยุติธรรม เป็นที่พักพิงที่แท้จริงของประชาชน และเป็นแหล่งกำลังใจให้บุคลากรทุกท่านทำงานด้วยความภาคภูมิใจ กระผมขอขอบคุณท่านผู้บริหาร ผู้พิพากษา ดาบโต๊ะยุติธรรม ผู้พิพากษาสมทบ ผู้ประนีประนอม ข้าราชการศาลยุติธรรม พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ร่วมอำนวยความยุติธรรมด้วยดีตลอดมา กระผมมีความเชื่อมั่นว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่าน ในการขับเคลื่อนนโยบาย คุณธรรมนำทาง สร้างศรัทธา พัฒนาคุณภาพ สู่การปฏิบัติเพื่อให้สัมฤทธิ์ผล เกิดประโยชน์แก่คู่ความ สังคม และประเทศชาติ เพื่อให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่า ศาลยุติธรรม เป็นองค์กรมาตรฐานสากล สมควรได้รับความเชื่อมั่น ศรัทธาจากประชาชน สังคม ประเทศชาติ และการยอมรับจากนานาอารยประเทศอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ